เออลุงเอาก็มูจอมหลานนะว่า หลานอะไรกว่า อยู่จอม เอฟ ซี ของนั่นห้าเนี่ยนะ ใครลองสั่งกอเย้า ตื้นไล่เสียงก่อนจังเตไล่มาเนี่ยว่านะเออ แม่น ก้อยกลางเงินอ่ะเงินอ่ะอันไหนเป็นเงินอ่ะเงินอยู่ในท้องเขาเนี่ย ป้อมจกบันเบอร์นี่ไหน มันเดี๋ยวเชียงอ่ะ ก้าน่ะเอาเตียวกินข้าวกูวันกูวันอ่ะเขานอนอลังกางนี่ไหนเอาก็เอาหลุลูกมากินข้าว อ่าเขาลูกไก่เหตุการณ์เนี่ยก็เอาลูกกินข้าวลูกกินข้าวกูวันกูวัน กินข้าวไอ้กว่าขายแห้งเอาเนี่ยแห้งมีในตัวเนี่ยกว่าเหตุการณ์เนี่ย วันสี่ร้อยเนี่ยห้าร้อยเนี่ยเนี่ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยสามร้อยเนี่ยเนี่ยพอหามองเต็งเนี่ยก็ไรเงินจวบคล้องมากำเหลืออันไหน อันไหนเอออัน ของเจ็ดเต้ๆ อันนั้นเหมือนว่าว่ากลุ่มเสี่ยงในว่านั้นนะเออ เขาเอาเงินเอาโจกเปิ้นๆอ่ะ หามเอาเตไลมาหามไลมามัน มันจางวารู้เมื่อเรียวมันเนี่ยทีไอคอน เออเป็นคดีใหญ่ลงไหน ตกตกข่าวฮะตรงหันข่าวก็ฮะอย่างบ่มีโทรศัพท์ได้ตานหันข่าว ด้วยแหละ รถไม่โคค่ะไอ้แก้วน้ำมาค่ะเมื่อเลียวเย็นฉี่เงล่ะตรงข่าวออกมาไล่สดหรือ จ้าสัวเงินกว่าสร้างมันเหขาได้ไรเงินอุกสุกไว้ช่วยเงินนอนได้นานาคารเนี่ยนอนคิดโกนขายกำเอาเงินสู่กว่าฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยกว่า บำเลอกว่าเลพัทยาว่ากำกว่าเลเขาใหญ่ว่าไหนเป็นเงินชูละลายนั่นอันช่างเขากับพันขานั่น อีแก้วนามานั่น จองชวน เปิ้นหวานเหมาเปิ้นกินปลาแทบตาเหลียงมาดิเมื่อก่อนเมื่อกล้า เออหนึ่งก็เปิ้นเก็บมัดใส่หมวกมา เปิ้นนอนกล่อมกองเงินของแอตองเปิ้นออกมาไล่สวดเลยล่ะกำไหน เออเปิ้นไล่เงินไล่ตวงอะลู เอแก้วนามาออกมาไล่สวดมือเปิ้นออกวานั่นวันออกวานั่นมันนั่งมีคนคอมเมนต์ถามว่าเปียมกันเลยไรห้าเนี่ยว่ามันนั่งตอบมาว่าอ่าก็มีพี่มีน้องก็มีเจ้าคือเนี่ยว่ากำจังกันเลยไรเนี่ยว่านั่นเออพี่น้องเจอคือมันจังมันนั่นน่ะด้วยแหละมันยอดมันกว่าจุงจันเอาพี่น้องเจอเครื่องไม่เฮ็ดอ่ำอ่องเมียงแหก็ยังเป็นแช่ลูกโซ่ลูกมันเหมือนเป็นแช่ลูกโซ่นั่นน่ะ เออมันเปลืองกันนั่งดีไอคอนนั่นน่ะ ไอเจ้าของไอปอดดีไอคอนนี่ก็ถึงออกมาว่าเลยมันว่ามีหลายๆบริษัทอะไรเฮ็ดเหมือนเก่าในลีเลียเนี่ยมันก็ตื่นว่าเลย เออ เออบ่ใครเฮ็ดก็เฮ็ดหลายนั่นแหละเงินก็เงินลักเงินสู่เขา ก้อยก็สุดด้วยเอาละ เอแก้วน้ำมากค่ะรถไมโคร กะเลพัทยาว่ะกะเลเขาใหญ่ว่ะนะ ลง ติ๊กต็อก อันนี้กล้าคิดกล้าหวงอ่ะเป็นเงินสูกันอย่างงี้ ตั้งเปี่ยวเบิ่นแกเป็นตั้งตุกสู เออมันเป็นจังนั้นเนี่ย โอเคไม่สูง บ่ลักก็เหลี่ยม